สรุปผลการปฏิบัติการเก็บกู้และกวาดล้างทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมของประเทศไทยตามมติข้อตกลง GBC ที่ได้เข้าดำเนินการในพื้นที่กองกำลังบูรพากองกำลังสุรนารีและกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดทัพไทยทูเดย์วันนี้นะครับจะพาไปทราบถึงผลความคืบหน้าในการปฏิบัติการในครั้งนี้กันครับ พื้นที่ที่หนึ่งบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วปฏิบัติการตั้งแต่วันที่สิบตุลาคมถึงยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดรวมทั้งสิ้นสี่สิบห้าวันครับณปัจจุบันสิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีความคืบหน้าดังนี้ครับเก็บกู้ไปแล้ว สองแสนแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ตารางเมตรตรวจพบทุ่นระเบิดพร้อมใช้งานสิบเอ็ดรายการครับเป็น พี เอ็ม เอ็น เจ็ดทุ่น พี โอ เอ็ม แซด ทู จำนวนสามทุ่นและ เอ็ม เอ็น เจ็ดสิบเก้า จำนวนหนึ่งทุ่นครับคงเหลือพื้นที่เก็บกู้นะครับ แปดหมื่นเจ็ดพันหกสิบสอง ตารางเมตรพื้นที่ที่สองนะครับบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วปฏิบัติการตั้งแต่วันที่สามสิบตุลาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดรวมทั้งสิ้นหกสิบวันครับณปัจจุบันวันที่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีความคืบหน้าดังนี้ครับเก็บกู้ไปแล้วนะครับ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ตารางเมตรตรวจพบทุ่นระเบิดพร้อมใช้งานสามรายการเป็น พี โอ เอ็ม แซด ทู จำนวนหนึ่งทุ่นและ พี เอ็ม เอ็น สองทุ่นคงเหลือพื้นที่เก็บกู้ สองแสนสามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางเมตรพื้นที่ที่สามครับบ้านชำรากตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดปฏิบัติการตั้งแต่วันที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถึงยี่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้ารวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยแปดสิบวันครับปัจจุบันนะครับมีความคืบหน้าเก็บกู้ไปแล้ว สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ตารางเมตรตรวจพบทุ่นระเบิดพร้อมใช้งานสี่รายการครับเป็น พี โอ เอ็ม แซด ทู จำนวนหนึ่งทุ่น พี โอ เอ็ม แซด ทู บี จำนวนสองทุ่นและคอแปดสอง จำนวนหนึ่งทุ่นครับคงเหลือพื้นที่เก็บกู้ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางเมตรพื้นที่ที่สี่ครับบ้านสายโทสิบใต้ตำบลสายตะกูอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ปฏิบัติการตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าตุลาคมถึงวันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดรวมทั้งสิ้นสี่สิบห้าวันครับณปัจจุบันวันที่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีความคืบหน้าดังนี้ครับเก็บกู้ไปแล้ว แปดหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ตารางเมตรยังไม่พบวัตถุระเบิดคงเหลือพื้นที่เก็บกู้นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรและพื้นที่ที่ห้าช่องเหวบ้านไทยนิยมตำบลบักใดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ปฏิบัติการตั้งแต่วันที่สามสิบตุลาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดรวมทั้งสิ้นหกสิบวันครับณปัจจุบันวันที่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีความคืบหน้าดังนี้ครับเก็บกู้ไปแล้ว สามพันหกร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตรตรวจพบทุ่นระเบิดพร้อมใช้งานจำนวนสามสิบหกรายการเป็นไทป์หกสิบเจ็ดจำนวนสามสิบหกลูกลักษณะระเบิดแสวงเครื่องครับคงเหลือพื้นที่เก็บกู้ หนึ่งหมื่นเก้าพันสิบแปด ตารางเมตร การปฏิบัติการเก็บกู้และกวาดล้างทุ่นระเบิดของไทยได้ดำเนินการตามข้อตกลง GBC อย่างต่อเนื่องสำหรับความคืบหน้าในการเก็บกู้และกวาดล้างทุ่นระเบิดของไทยจะเป็นอย่างไรนะครับติดตามรับชมได้ในรายการทัพไทยทูเดย์ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ